โดยทางโรงเรียนศรสมบูรณ์นะครับร่วมกับที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดค่ายอบรมศีลธรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 จำนวน 134 คน โดยได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรสุจิตราสุวรรณพงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปเป็นประธานกล่าวเปิดค่ายอบรมศีลธรรม ก่อนที่เด็กนักเรียนนะครับจะได้ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงและกล่าวคำฝากตัวเป็นศิษย์ โดยได้รับความเมตตาจากพระปลัดสุชยามุนิเสฏโฐเจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะและหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นเป็นประธานสงฆ์ สำหรับการจัดค่ายอบรมศีลธรรมในครั้งนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมเป็นแบบบูรณาการที่สร้างความรู้ควบคู่ไปกับความสนุกสนานครับสอดแทรกธรรมะในทุกๆกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีทีมงานจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาสมาเป็นวิทยากรให้การอบรมในครั้งนี้ด้วย น้องๆนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมสันทนาการเข้าเรียนรู้ฐานวัฒนธรรมชาวพุทธกฎแห่งกรรม 5 ห้องชีวิตนรมิตนิสัยเข้าร่วมฐานกิจกรรม UG5 หรือว่า Universal Goodness ความดีสากล 5 ประการครับนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่นะครับฐานจัดพับเก็บฐานปัดกวาดเช็ดถูเป็นต้น โดยทุกกิจกรรมนะครับน้องๆเด็กนักเรียนนะครับก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้จริงในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ครับน้องๆคนเก่งและดีครับยังได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมรู้จักเรียนรู้การนั่งสมาธิเพื่อนำไปต่อยอดใช้ในชีวิตประจำวัน ในคลาสของการเข้าเรียนนะครับก็มีการเรียนรู้ถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ หลายคนนะครับได้หลับตาแล้วก็นึกถึงพระคุณของคุณพ่อคุณแม่และกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง บรรยากาศในวันนั้นนะครับก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็ประทับใจ โดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับได้เล่าให้ฟังว่าได้เห็นบุตรหลานเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจากการเข้าร่วมอบรม ซึ่งผู้ปกครองทุกท่านนะครับพร้อมสนับสนุนสถานศึกษาให้ได้จัดกิจกรรมอบรมดีๆเช่นนี้ต่อไปเพื่อให้บุตรหลานเป็นคนเก่งและดีควบคู่ไปกับศีลธรรมครับ